สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ช่องเจ้าขำอร่อยดีนะ <laughs> ชัดเจนครับ ชัดเจนไหม ชัดเจนไหม ไม่แตกใช่ไหมครับ ไม่แตกเนาะ ไม่แตกเนาะ นี่แหละครับ เขาทำไมเขาถึงออกมา เขาดูพฤติกรรมครับ เขาดูพฤติกรรมแล้วก็สันดานไงครับ พี่น้อง FC ใช่ไหม สันดานมันไม่ดีครับ ตอนนี้เขาก็ไม่เอาแล้วครับผม เขาไม่เอาแล้วครับ พี่น้อง FC เขาอิ่มแล้วเขาเบื่อไงครับ เขายิ่งรู้ธาตุแท้แล้วก็สันดานไงว่ามันออกมาเรื่อยๆไง แล้วสิ่งที่สำคัญ ไปว่าพ่อแม่ตัวเอง ให้คนมาด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง นี่แหละครับ สิ่งที่ทุกคนมันรับไม่ได้ มันเป็นคนประเภทไหนนะครับ พี่น้อง FC ที่ไปสนับสนุนให้คนมาด่าพ่อล่อแม่ตัวเอง เป็นใครใครก็รับไม่ได้หรอก ไม่มีใครอยากไปสนับสนุนคนแบบนี้หรอกครับ พี่น้อง FC จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็มีแต่เจริญลงเจริญลงไงครับ พอไม่ได้ดังใจตัวเองแม้กระทั่ง FC คนที่คอยช่วยเหลือ เห็นไหมครับ ออกมาด่าออกมาว่าเขา ไปอะไรครับ ไปกล่าวหาเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ไปใส่ร้ายใส่ความเขา พอได้ไป เห็นไหม ไปใส่ร้ายใส่ความเขา ไปว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ไงครับ พี่น้อง FC มันเป็นแบบนี้ไง ใช่ไหมลุงศิลป์ จำได้เปล่าที่เจอกันบนเขา ที่ชมว่าช่องเจ้าขำอร่อย ครับผม จำได้เปล่า ที่เจอกันบนเขา ที่ชมว่า ช่องเจ้าขำอร่อย บนเขา อ๋อ พี่ฟ้ามีตาใช่ไหมนี่ ที่เจอกันบนเขาที่ชมจำได้เปล่า จำได้อยู่ครับ จำได้อยู่
บนเขาที่ไหน
บนเขานู่นนะไหม ป่าแหว่งที่สองใช่ไหม ใช่ไหมพี่ฟ้ามีตา
อ๋อ ใช่ไหม
เออ
อ๋อ
โอ้
พี่ผู้หญิงอะใช่ไหม
พี่ผู้หญิงใช่ไหม ถ้าใช่ก็เม้นต์มาด้วยนะครับพี่เนาะ อ๋อ พี่ก็เป็น FC ของผมด้วยเนาะ ใช่ใช่ใช่ไหม ยิ้มด้วยใช่ไหม ใช่ใช่ไหม นะครับ <laughs> ก็เป็นแบบนี้แหละครับ พี่น้อง FC เขารู้แล้วว่ามันเป็นยังไงยังไง นะ อีเวนนี่ก็ไปซื้อนะครับ มีเงินมันร้อนไงครับ เงินมันร้อนบัดนี้ ไปซื้อที่ทั่วทีปทั่วแดนไงครับ ซื้อป่าสงวนไงครับ อยากไปแข่งกับเขาไง เห็นพ่อพระเอกแม่นางเอกซื้อก็จะไปซื้อแข่งกับเขาไง เขาก็ไปซื้อนู่นนสสี่จอแต่อีนี่ จะไปซื้อเงินแค่นี้อยากไปซื้ออยากได้เหมือนเขาจะมาอวดมาอ้างเขา มาอะไรครับมาถ่ายทอดสดใช่ไหมพี่จโน มาถ่ายทอดสดอย่างนั้นอย่างนี้โอ้นะจะ ปลูกน้ำขาวอย่างนั้นส่งออกนอกอย่างนั้นอย่างนี้ไงครับนะ ไม่จำเป็นต้องจ้างแอดมองแอดมินราคานะ บริษัทของเราเดินทั้งวันก็ไม่ทั่วค่ะ <laughs> ถ่ายย้อนคลิป <laughs> ตายย้อนคลิปมันตายย้อนไลฟ์สดเป็นอะไร <laughs> ไม่มีใครกลั่นแกล้งมึงเลยมึงตายเพราะมึงเองนะ
ไม่มีใครกลั่นแกล้งด้วยเด้
ไม่มีใครกลั่นแกล้งมึง
เฮ็ดคลิปอวดโลกเนาะ
นี่แหละกูบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเท่าไหร่นะสิ่งที่มึงทำแบบนี้ มันไปหลายรายแล้วที่เขาไปอยู่ในเรือนจำ
นี่ยังอยากอวดอยากอ้างแฮง
นั่นละอวดร่ำอวดรวยรถหรูอย่างงั้นทองเยอะอย่างงั้นอย่างเงินอย่างงั้นอย่างนี้ไหมพูดก็ไปอยู่ในเรือนจำมาแล้วไปแล้วเห็นบ่นี่ละมึงก็สิตามไปน้ำติดบาทนี่ <laughs> เห็นบ่ อวดร่ำอวดรวยไงครับโอ้ปากบ่อยู่บ่เป็นพะไนนั่นน่ะอ้างคนนั่นน่ะ อ้างเข้าไปบัดนี้ ก็สมน้ำหนาซ้ำบัดนี้ นั่นล่ะครับหลักฐานมัดตัวเองไง
นี่มันถูกกลั่นแกล้งบอกสิ
เป็นไหมคะดูถูกกลั่นแกล้งค่ะ FC ค่ะนะคะ
ลอง เพื่อกลั่นแกล้งหรือเปล่าคะแบบนี้
เราเพื่อกลั่นแกล้งหรือเปล่าคะเอ้าบัดกลั่นแกล้งมันคลิปหลักฐานมึงก็มี
หลักฐานมันมาแต่เจ้าของหมด
โอ้ยนะครับมึงจะไปเถียงนะเป็นเสียงมึงมึงจะมึงปฏิเสธดิ
เขาบ่ได้ไปแอบถ่ายเขาบ่ได้ไปแอบอันนี้หยัง
แม่นบ่ ถ้ามึงไม่ไลฟ์สดมันก็จะบ่เป็นแบบนี้มึงเซยอยู่แม่นบ่ ที่พากันขึ้นเขาไปชี้ผิดที่ ผิดทางครับบอกฮะ ที่พากันขึ้นไปชี้ผิดที่ผิดทางครับ แม่นบ่
เอาแต่ก็โตกลับไปอันนี้ แม่นล่ะเอ้ยพี่คนนั้น
พี่คนนั้นใช่ไหม ลูกเป็นหัวหน้าเพิ่นบ่นี่เพิ่นแปลงร่างมา ที่ว่าชมอร่อยที่ หัวเราะอร่อยอร่อยนะเพิ่นว่านะบ่ ที่ว่าอันเจ้าของนี่ก็เจ้าของธุรกิจนั่นบ่ จากนี้ก็เจ้าของธุรกิจอัดฟางนี่เพิ่นบอกคือจังได๋ แม่นบ่ย่านแม่นเพิ่น <laughs> ย่านแม่นเพิ่นเด้อนี่
หัวหน้า แม่นบ่
ย่านแม่นหัวหน้าก็มาเบิ่งเด้อ โอ้ตายแล้วครับพี่น้อง
ทีมเสือภัยบ่
โอ้นะพี่น้อง FC
ทีมพยัคฆ์มาเองค่ะ
โอ้นั่นหัวเราะอีกแล้ว <laughs>
สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีครับนะ เป็นเกียรติเข้ามานะครับน้องท่านเนาะ โอ้ มาแบบฟ้ามีตาเลยนะครับ ของแท้นะครับ พี่น้อง FC นะ โอ้ เยี่ยมมากนะครับเนาะ นี่แหละครับ คนที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตพี่น้อง FC นะ ผม อนาคตไกลครับนะ อนาคตไกลครับ ท่านถึงอธิบดีนู่นแหละครับ พี่น้อง FC อนาคตไกลครับนะ การพูดการจาการนั่นการนี่นะครับเนาะ การพูดนะครับ โอ้ เก่งๆนะครับ พี่น้อง FC นะ ขอชื่นชมนะครับเนาะ ในการทำงาน
ทั้งทีมเลยเนาะ
ทั้งทีมเลยครับ
แต่ละ
ไม่เสียแรงนะครับ เราเสียภาษีแบบนี้ โอ้ ผมไม่เคยเจอแบบนี้ไง
ภูมิใจเนาะ
เราภูมิใจครับ เราเสียภาษี แล้วเราเห็นการทำงาน เราเห็นการทำงาน การทำงานของทุกคน เขาทำงานเป็นระบบนะครับ พี่น้อง FC ทำงานเป็นระบบ
พี่มิตรเก็บอาการหน่อยพี่มิตร
นั่นแหละ บ่อยู่ซื่อๆ
ออกหน้าออกตากว่าหมู่นะเจ้า
นะครับ พี่น้อง FC อนาคตไกลครับ ทุนแหละครับ ถึงท่านอธิบดีนู่นแหละ ผมความคิดของผมนะ อนาคตไกลมากๆเนาะ การทำงานเป็นระบบ เป็นทีมมากๆ ทีมเวิร์ก อันนี้หน้าที่ของใคร นับพันไม้นับไป บินโดรนบินไป บันทึกภาพบันทึกไป เห็นไหมครับ การทำงาน
รู้หน้าที่ทุกคนนะเนาะ
รู้หน้าที่ทุกคน ไม่ต้องบอกอะไรสอนยากอะไรนะ เขาพูดคำเดียวปั๊บรู้กันหมดเลย เห็นไหมครับ แล้วประชาชน ไม่ว่าจะ FC เห็นแล้วปลื้มใจไงครับ ตรงไปตรงมาครับผม ชัดเจนแล้วก็โปร่งใสครับ ชัดเจนแล้วก็โปร่งใสครับพี่น้อง FC นะ ในการทำงาน อนาคตไกลครับ ผมดูแล้ว เขาทำตรงไปตรงมาครับนะ ไม่
อย่าขามพี่อุ้ย
นะ ก็
เพิ่นสิบ่คอมเมนต์ได้บัดนี้
โอ้